สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ห้องพักนะครับ โรงแรม The Boss Grand Tower นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้นะครับก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟ ขอนแก่นนะครับ ก็ครั้งก่อนเนี่ยผมเคยพักโรงแรม อ่า เอส เอฟ Bit นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเช่นกันนะครับ ก็โรงแรมนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นลดราคานะครับ จากคืนละเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ค่ามัดจำกุญแจก็ประมาณ สองร้อย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ผมฟังพนักงานพูดอยู่นะครับ อันนี้อยู่ห้องพักนะครับ ห้องพักนี้นะครับ ก็จะตั้งชื่อตามจังหวัดนะ อันนี้ผมอยู่ห้องพักสระแก้วนะครับ ก็ชื่อ จังหวัดสระแก้ว นะครับ ก็ผมนอนเตียงเดียวนะ ก็มีหมอนสองใบนะครับ ห้องพักเนี่ย นะครับ โอ้ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบกระจกนะ มีม่านปิดนะครับ อันนี้ผมมาคนเดียวเนาะ ผมก็ต้องปิดนะครับ นี่นะ มีม่านปิดนะ ผมชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าอาบคนเดียวเผื่อมีใครอยู่เนี่ยก็โอ้โหซวยไปนะ มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะ มีชักโครกนะ มี ที่ฉีด นะครับ ที่ใส่ที่ใส่ทิชชู่นี่ไม่มีนะ เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ มีสบู่นะ มีแชมพูนะ สบู่ไว้ใช้ทั้ง ล้างมือนะครับ แล้วก็อาบน้ำนะครับ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะทำงานนะ มีโต๊ะทำงานแบบยาว ตู้เย็น มินิบาร์นะครับ นี่นะ แล้วก็มีแก้ว มีทีวีกระจกนะครับ ก็ช่องนี้ก็ไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะ เดี๋ยวขอดูข้างหลังเป็นอะไร ก็เห็นตึกนะ นี่คอนโดนะครับ อันนี้ถึงนึกว่าเราอยู่กรุงเทพนะครับ เนี่ยเห็นตึกคอนโดเนี่ยนึกถึงเราอยู่กรุงเทพนะ อ๋อ ตรงนู้นนะก็จะเห็น ทางวิ่งยกระดับนะครับ ทางรถไฟนะครับ ทางคู่นะ สถานีขอนแก่นยกระดับนะครับ อันนี้เราดูเหมือนถึงอารมณ์เพลินๆนะครับ เหมือนอยู่ในเส้นทางรถไฟฟ้านะ เหมือนอารมณ์เราเห็น รถไฟฟ้าสายสีแดงนะ ถ้าสายสีแดงเนี่ยมันต้องมีเสานะ ก็จะมีสายข้างบนนะครับ เห็นเขาว่าในอนาคตรถไฟทางไกลอาจจะมีก็ได้เนาะ จะวิ่งนอกจังหวัดนะครับ ไม่แน่เผลอๆอาจจะมีสายสีแดงวิ่งไปต่างจังหวัดก็ได้นะ นี่ประตูมีที่ล็อกนะครับ นี่ล็อกอย่างนี้เลย นึกถึงล็อกแบบบนรถไฟนะ มีตาแมวนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ หลังจากรีวิวโรงแรมภูตะวันที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ หลังจากรีวิวโรงแรมภูตะวันปุ๊บ โควิดอ่าระลอกสามนี่มาหนักกันเลย ไม่ได้ออกต่างจังหวัดตั้งนานนะครับ ก็ล่าสุดก็ไปบุรีรัมย์ปุ๊บก็ไปพักที่เดิมก็คงไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ก็มารีวิวโรงแรมที่นี่นะ ถือว่าคลิปนี้นะครับถ่ายคลิปคลิปที่สองนะฮะ ก็จะมีที่ด้วย นะครับมีผ้าเช็ดตัวให้สองผืนนะ มีโคมไฟนะครับ ก็วันนี้ผมก็มารีวิวขบวนรถด่วนเจ็ดห้านะครับ กรุงเทพนะครับ หนองคายนะฮะแต่ผมก็ ขึ้นรถจากดอนเมืองมาขอนแก่นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับขบวนเจ็ดหกจากขอนแก่นนี่ผมจะนั่งยาวถึงหัวลำโพงเลยนะ คือจะนั่งยาวเลยนะครับ ก็ จะนั่งยาวถึงหัวลำโพงปุ๊บเพราะว่ากรุงเทพไม่มีเคอร์ฟิวแล้ว นะครับก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับถ้าในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดภาพอาสวัยก็ต้องกราบขออภัยนะครับสวัสดีครับ